ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ช่างซ่าจะมาอธิบายนะคะ เวลา เวลาเราขยายข้างให้ลูกค้านะคะ ถ้าเป็นผ้าที่ไม่ใช่ผ้ายืดอะเวลานั่งแล้วเขาค้ำที่หน้าท้องที่สะโพกอะให้แกะเลยนะคะแหวกข้างนั่นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นอะไรที่ที่ไม่ควรแหวกข้างนะคะ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ เป็นผ้ายืดที่ที่ย้วยนะคะ เป็นเนื้อผ้าที่อ่าย้วยแล้วก็เวลาเราซักเราปั่นมันก็จะเบ๊ะออกไปเรื่อยๆนะคะ นึกภาพออกไหมคะ ถ้าเราแหวกข้างอะนะคะ ให้เราทำวิธีการนี้นะคะ เสริมเอานะคะ เสริมออกนะคะ ให้กว้างระดับไหน ใหญ่น้อยนะคะ สมมุติว่าอ่าช่วงสะโพกของลูกค้าสี่ห้าอย่างเงี้ยก็เอาสักห้าสิบนะคะ เพิ่มไปข้างละสองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ให้แทรกผ้าด้วยวิธีนี้นะคะ อย่าเป็นแหวกข้างนะคะ ถ้าแหวกข้างผ้าเนี้ยเขาจะย้วยไปใหญ่ช่างซ่าไม่อยากจะดึงให้ดูนะคะ นะคะ มันก็จะเวลาเขาสวมอ่ะ มันก็จะบานบานแล้วใส่แล้วมันก็จะเพิงคล้ายๆกับมันแยกใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันไม่เรียบร้อยให้เราแทรกผ้าเขาตรงสะโพกอ่ะ ให้ให้เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเก็บรายละเอียดนะคะ อันนี้คือช่างซ่าได้ชายผ้าที่ลูกค้าอ่าตัดนั่นแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาตัดชายแล้วก็เอามาแทรกให้เขาแก้ปัญหาแบบว่านั่งแล้วมันมันดันหน้าท้องอะไรเงี้ยค่ะ วิธีแก้ไขให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ ดูความอ่าว่าแน่นตรงไหน เยอะน้อย อันนี้คือแน่นช่วงอ่าใต้ราวนมลงมา ก็คือติดพุงนิดนึงอะแหละค่ะ ให้แยกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าส่วนอื่นโอเคนะ หมายถึงช่วงตัวช่วงอะไรโอเคหมดอะให้เราแหวกแต่ข้างอันนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ให้ออกแต่ข้างอย่างเงี้ยเป็นสามเหลี่ยมนะคะ วิธีแทรกผ้านะคะ อันนี้ก็ได้มาจากเขาตัดชายเหมือนกันนะคะ ตัดชายแล้วก็มาแทรกข้างให้เขาอะไร ถ้ามีเนื้อผ้าเดียวกันเนี่ยจะเนียนนะคะ ไม่ต้องไปแหวกนะคะ ไม่ต้องไปแหวกข้างให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าใส่แล้วนึกจินตนาการไหมคะ เราแหวกสูงแล้วทีนี้มันก็จะปลิวไปปลิวมา มันไม่เรียบร้อยอะค่ะ วิธีแทรกผ้าแบบนี้ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ แทรกเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราต้องดูว่าเราแทรกน้อยแทรกมากนะคะ หมายถึงแน่นน้อยแน่นเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะคะ อวบเยอะ มันจะส่วนตัวน่ะได้นะคะ แต่ส่วนหน้าท้องกับสะโพกอะติดนะคะ นี่คือเราแก้วิธีนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าสีผ้าเดียวกันมันจะเนียนค่ะ ไม่ไม่ค่อยสังเกตนะคะ เห็นไหม เขาก็จะได้ความกว้างของเขาโดยไม่แตกเวอร์ออกไป ออกไปอีกอะค่ะ นี่คือวิธีขยายให้สาวอวบกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่นแหละ ก็ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปแหวกข้างนะคะ อ่ะ อย่างสมมุติ อ้าว ทำไมยืดนี้ทำไมแหวกข้างได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือแหวกข้างเนี่ยคือนิดหน่อยนะคะ คำว่านิดหน่อยก็คือไม่เยอะ เผลอๆ อ่า ส่วนนี้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่า อ่า สมมุติคนผอมเนาะ คนผอม เสื้อเนี้ยเขาจะอยู่ตรงหัวกางเกงหน่อยเดียว เห็นไหมคะ มันสั้นแล้วมันลอยอยู่ตรงอันเนี้ย คือคนที่อันนี้สำหรับเอวยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้ค่ะ แต่ถ้าเอวสี่สิบ ห้าสิบอ่ะ เราต้องแหวกสูงมานะคะ เพราะว่าไม่ใช่แต่ก้นอย่างเดียว มันเป็นสะโพก เป็นหน้าท้องด้วย เราก็ต้องเอาขึ้นสูง เอาขึ้นสูงเสร็จเวลาเราแหวกออกไปอย่างเงี้ย ผ้าแยกออกจากกันนะคะ นึกภาพออกไหมคะ ผ้าปิแล้วไม่สวยอะค่ะ นะคะ อันนี้คือทำไมไอ้ผ้านี้ทำไมถึงแยกได้ก็คือคนผอม เขาจะแน่นตรง อ่า แหวกตรงเอวลงสะโพกเขานิดเดียวนะคะ เผลอๆใหญ่กว่าสะโพกเขาอีก คือไม่ได้ใช้ แต่อันนี้คือเป็นเทรนของผ้ายืดของเขาอยู่แล้วนะคะ ทรงเนี้ยเป็นผ้าที่ไม่ย้วยนะคะ ถ้าพูดถึงถ้าบอกว่าเราคิดง่ายๆ เหมือนลูกค้ามาบอกว่าแหวกข้างให้หน่อย ต้องดูหุ่น ดูหุ่นดูผ้านะคะ แต่ผ้าเนี้ยไม่ย้วยนะคะ แต่ผ้าเนี้ยย้วยค่ะ เห็นไหม เวลาถ้าไปแหวกอย่างเงี้ย แล้วแหวกสูงด้วยใช้ปริมาณเยอะด้วย มันก็จะบานและปลิว ไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ จะมาบอกนะคะ เราจะไม่แหวก เราจะ อ่า อาศัยเสริมผ้านะคะ เสริมผ้าเอานะคะ นี่แหละค่ะ วิธี ดี ไอ วาย สไตล์ช่างซ่านะคะ ก็ได้ผ้าตัดชายหรือผ้าสีอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีถ้าลูกค้าเขามาให้แก้ไขงานแบบนี้นะคะ ให้เราหาผ้าแทรกนะคะ ไม่ต้องไปแหวกข้างนะคะ อันนี้คือกรณีที่ผ้ายืดและย้วยนะคะ ย้วยมากไม่ช่างซ่าไม่อยากดึงค่ะ เพราะว่า อ่า ถ้าเราไปแหวกข้างแล้วก็สูงขึ้นไปตรงหน้าท้องเขาหน่อย ทีนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับผ้าแตกออกอะค่ะ แล้วก็บานนะคะ ไม่สวยไม่เรียบร้อย เอาอย่างนี้นะคะ นี่คือ อันนี้คือช่างซ่าแนะนำลูกค้านะคะ คือเขาปรึกษาเรื่องอะไรนะเขาเรียกอะ แน่นหน้าท้องกับแน่นสะโพกนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าแกะออกให้ได้ไหม นั่นแหละ แกะทีนี้ช่างซ่าเลือกที่จะเสริมผ้าให้ลูกค้าอย่างนี้นะคะ จะเรียบร้อยกว่ากันนะคะ แล้วก็เรียบร้อยนั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ดี ไอ วาย by somsa นะคะ